สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอกริน Unlock Story นะคะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงความผิดผู้อื่นเห็นเท่าฟ้า ความผิดของข้าไม่รู้ไม่ชี้นะคะ คนเราบางประเภทนะคะ บางประเภท จ้องหาแต่ความผิดพลาดของผู้อื่น อะไรนิดอะไรหน่อยก็จ้องจับเอามาตำหนิติฉินนินทาว่าร้าย อ้าว บางคนไม่แค่นินทานะ ออกมาประกาศก้องให้โลกรู้เลย ในเรื่องราวที่หมิ่นแคลนผู้อื่น วาจาของตนเสียดสี สาดเสียเทเสีย ขยี้เหยียบย่ำกระหน่ำซ้ำเติม ทั้งเหยียดหยามดูหมิ่นย่ำยีถึงบุพการี ถึงชาติพันธุ์ถึงบรรพบุรุษตระกูลรุณชาติ ว่าต่ำต้อยด้อยค่า เป็นไพร่เป็นทาส สารพัดจะถากถาง ด้อยค่าผู้อื่นเขา ความผิดของคนอื่นเห็นเท่าฟ้า ความผิดของตนไม่รู้ไม่ชี้ ใช่มิใช่มิอ่ายกตนเป็นผู้ดีสูงส่ง เหยียบคนอื่นให้จมดิน คนเช่นนั้นค่าของความเป็นคนก็มีแค่เท่าหยิบมือ ใส่เดือนกิ้งกือจะมีค่ากว่าไหม นี่แหละนะคนหนอคน คนไร้มนุษยธรรม ไร้ต่อมจิตสำนึก ขอบันทึกเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้รับฟัง ดังที่กล่าวเอาไว้นั้น มันไม่ดีนะ อย่าเอาไปปฏิบัติ อย่าเอาไปทำ เพราะมันเป็นการกระทำของคนที่น่าละอาย ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง สังคมจะน่าอยู่ คนเราต้องรู้จักเมตตาธรรม รู้จักใจเขาใจเรา รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อเผื่อแผ่ ให้โอกาสแล้วก็ให้อภัย ณสู่เจ้า ข้าน้อยขอคารวะหนึ่งจอก สำหรับคนดี มีน้ำใจ มีความเมตตา มีความเอื้ออารี มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันในสังคม ข้าขอคารวะ หลายๆจอกก็ได้ อมิตรพูด ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ก็ขอเอามานั่งพร่ำเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ